ในคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปพิสูจน์ดูนะครับว่านอกจากภาษาอังกฤษแล้วเราสามารถสร้างภาษาอื่นๆ เข้าไปเพื่อเป็นชุดฝึกให้กับนักเรียน หรือคนที่ต้องการจะเรียนรู้ได้หรือไม่ แล้วการตั้งค่าในส่วนอื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานนั้น อยู่ตรงไหนและทำอย่างไร ตามกันต่อที่คลิปนี้ครับ ก่อนจะชมคลิปนี้กันต่ออยากถามสักหนึ่งคำถามครับว่าท่านใดที่ได้นำเว็บไซต์ Quizlet ไปใช้กับนักเรียนแล้วบ้างครับ หรือถ้าเกิดใครได้ลงทะเบียนแล้ว หรือทดลองสร้างแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูท่านอื่นๆได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared และนี่คือ episode ที่ 4 ของเว็บไซต์สุดยอดเยี่ยม เกี่ยวกับการใช้ฝึกภาษาที่ 2 3 4 โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Quizlet.com นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมจาก 3 คลิปที่ผ่านมา ไปสร้างชุดฝึกภาษาอื่น ไปทดลองเมนูอื่นรวมถึงการตั้งค่าอย่างไรให้การเรียนรู้นั้นหลากหลายมากยิ่งขึ้น มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น ติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันต่อฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับTEACHDENT shared ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อเลยครับ อย่างแรกเรามาดูในเรื่องของการตั้งค่าก่อนนะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมเป็นนักเรียน แล้วเวลาที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนใช้เนี่ย คุณครูสามารถให้นักเรียนตั้งค่าเพื่อการใช้งานที่หลากหลายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกดไปที่ Learn นะครับ หลังจากที่กดมาแล้วนะครับ คุณครูสามารถบอกนักเรียนได้ว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า Option อยู่สามารถกดไปได้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าหลากหลายเมนูด้วยกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่อันแรกเลยก็คือ question type ต้องการจะให้มีแบบไหนบ้าง แบบ multiple choice แบบ written ก็คือแบบพิมพ์ตอบ แบบ flash card นะครับ ซึ่งค่าตั้งต้นเนี่ยก็จะเป็นแบบ multiple choice กับการเขียนตอบหรือพิมพ์ตอบนั่นเองนะครับ ต้องการที่จะให้ สลับลำดับของคำศัพท์หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดต้องการเนี่ยก็สามารถเปิดไว้ได้ ต้องการให้มีเสียงหรือไม่นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย หรือยกตัวอย่างในส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือในส่วนของ question format เนี่ยลองเปิดดูนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยพิมพ์ตอบในลักษณะแบบไหน คือต้องการให้พิมพ์ตอบที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว หรือต้องการให้พิมพ์ตอบทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้พิมพ์คำตอบที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนี่ย ตรงนี้ผมก็จะปิดเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กด save ได้เลย หลังจากที่กด save เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม Restart Learn Mode ตรงนี้ได้ แล้วกด Yes Restart นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมจะกด Start Learn เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกดไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามไปในส่วนตรงนี้นะ ลองดูนะครับ สมมุติว่าในลักษณะแบบนี้เราลองกดไป ถ้าเกิดเราถูกต้องไปเรื่อยๆนะครับ มันข้ามในโหมดของ multiple choice ไปแล้วเนี่ย ไปสู่ในส่วนของการพิมพ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย นี่นะครับ ปึ๊บ สมมุติผ่านตรงนี้แล้วนะครับ เราก็กด start เกิดกด continue ต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำตรงนี้เนี่ยมาเป็นภาษาไทย แล้วในส่วนของคำตอบเนี่ยก็จะพิมพ์เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนี่นะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ผิดนะครับ สมมุติว่าพิมพ์ผิดปึ๊บ นี่นะครับ มันจะขึ้นบอกว่าผิดแล้วที่ถูกมีอะไรด้วยในลักษณะแบบนี้ นี่คือความเจ๋งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็สามารถที่จะเรียนรู้ในเมนูการตั้งค่านะครับ ในส่วน option ตรงนี้ได้ ต่อไปเราไปดูในส่วนอื่นที่นอกเหนือจาก Learn กันบ้างดีกว่านะครับ
A few moments later.
เราได้ทดลองในส่วนของ Flashcard กันไปแล้ว Learn ก็ได้ทดลองกันไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ต่อไปไปดูในส่วนของ Test บ้างนะครับ กดคลิกเลย นี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะกดข้ามไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะไม่มีการทดลองใช้แบบ Plus ใดๆทั้งนั้นนะครับ คือเราจะใช้ในส่วนที่เป็นแบบฟรีๆนะครับ พอกดข้ามเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการตั้งค่า ซึ่งค่าสูงสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมี 7 คำ มันก็เลยสูงสุดได้ 7 คำนะครับ ถ้าเกิดคุณครูสร้างมากกว่านั้น เช่น 20 เนี่ย นักเรียนก็อาจจะทำแค่ 15 ทำแค่ 10 ข้อก็ได้ ทำแค่ 5 ข้อก็ได้ สามารถกำหนดได้ limit อยู่สูงสุดเท่ากับจำนวนที่สร้างนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วกันนะครับ ในส่วนของ question type หรือรูปแบบของข้อคำถามเนี่ย ผมจะเลือกทุกอันเลยนะครับ ทุกอันในที่นี้ก็จะมีแบบ true or false มีแบบ multiple choice มีแบบ matching มีแบบ written นะครับ แล้วก็กด start test เลย ก็จะออกมาเป็นทุกแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค นี่เราก็จะเลือกนะครับ อันนี้อารมณ์ก็จะมาเหมือนแบบทดสอบนะครับ เหมือนข้อสอบนะครับ โอเค อันนี้ดวงอาทิตย์นะครับ แต่เทอมเนี่ยเป็น dog นะครับ โอเคก็ false นะครับ อันนี้เป็น false นะครับ อันนี้เป็นแบบ multiple choice ละ โอเค อันนี้ก็เป็นแบบ multiple choice อันนี้เป็นแบบพิมพ์ตอบบ้างนะครับ โอเค สมมุติว่าผมจะลองพิมพ์ผิดบ้างนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้ก็พิมพ์ตอบเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็กด submit test ได้เลยนะครับปึ๊บ นี่เลยนะครับ ก็จะบอกคะแนนว่าเราถูกได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็ผิดกี่ข้อนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีในส่วนเนี่ยต้องมันบอกข้อตรงนี้ด้วยนะครับ บอกว่าเราถูกเราผิดข้อไหน เราสามารถที่จะกดไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยตรงนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับ นี่นะครับ ข้อที่ผิดมันก็จะมีเฉลยมาให้ด้วยนะ อันนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับในแบบส่วนของ math เนี่ยเราได้ลองกันไปแล้วนะครับ ก็คือเกมจับคู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่นักเรียนสามารถ challenge ตัวเองได้ ก็คือการเล่นซ้ำๆนะครับ สามารถที่จะเล่นซ้ำๆเพื่อแข่งขันกับตัวเองก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นนักเรียนมัธยมเนี่ยนะครับ หรือว่า ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมแล้วคุณครูมีการสื่อสารอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะเล่นในโหมดนี้เนี่ยแข่งกันกับเพื่อนๆในห้องด้วยนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่สนุกสนานเพิ่มมากขึ้นเมื่อได้มีการแข่งขันนะครับ แต่ไม่ได้มีการแข่งขันถึงขั้นแบบเอาเป็นเอาตายนะ แต่ว่าแข่งขันเพื่อให้บรรยากาศนั้นสนุกสนานมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราลองไปสร้างภาษาอื่นๆ คู่กันกับภาษาไทยบ้าง นอกเหนือจากภาษาอังกฤษถ้าเกิดเป็นภาษาอื่นจะเป็นอย่างไรตามกันต่อเลยครับ และแน่นอนครับผมก็ใช้ AI เป็นตัวช่วยเหมือนเช่นเคย ในที่นี้จะเป็น ChatGPT นะครับ prompt ก็คือสร้างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส และคำแปลภาษาไทยสำหรับเด็กประถมจำนวน 5 รายการนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ออกมาเป็นตารางนะครับ นี่เลย พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำนะครับสิ่งที่ได้เนี่ยไปสร้างในเว็บไซต์ Quizlet นะครับ เราก็ไปที่ Create เหมือนเดิมนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะ แล้วก็กดที่ Flashcard Set นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพิมพ์เลยนะครับ หัวข้อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยากพิมพ์อะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ได้ให้น่าสนใจก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีการพิถีพิถันอะไรมากเนี่ยเราก็พิมพ์แบบ ง่ายๆ ตรงๆลงไปเลยนะครับ ว่าต้องการให้เป็นเรื่องอะไร ซึ่งในที่นี้ผมก็จะให้เป็นเรื่องคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสสำหรับเด็กประถมนะครับ อันนี้ก็จะกดข้ามไปเลยนะครับ ศัพท์น่ารู้นะ โอเคนะครับ ศัพท์น่ารู้ ภาษา ฝรั่งเศส สำหรับเด็กประถมนะครับโอเคง่ายๆอันนี้ description ผมจะใส่ลบนะครับ แล้วก็คัดลอกมานะครับอันนี้ก็สวัสดีก่อนง่ายๆเลยนะ นี่นะครับ โอเค ตรงนี้มันจะมีภาษามาให้เราเลือกด้วยนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเลือกภาษาตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราพิมพ์คำลงไปแล้ว ก็จะมี choose language ให้เลือกตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น โอเค พิมพ์ตัว F ขึ้นมาน่าจะมีให้เลือกนะครับ นี่เลย นี่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค เราจะ choose language ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกเป็นไทยนะครับ มันจะได้ขึ้น definition มาให้เราเลยนะครับ เราอาจจะไม่ต้องพิมพ์เองก็ได้ นี่นะครับ สะดวกมากเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณครูไม่อยากพิมพ์เองเนี่ย ก็เลือกในส่วนของ term กับ definition เนี่ยให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องการอะไร เวลาที่มันขึ้นคำมาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ตรงเลยนะครับ เพราะว่าระบบมันมีฐานข้อมูลเรื่องนี้อยู่แล้ว มีฐานข้อมูลชุดของคำอยู่แล้วนะครับ โอเค ผมขออนุญาตใส่รูปภาพสักนิดหนึ่งนะ โอ้ใช้ได้นะครับ เยี่ยมเลยนี่นะครับ โอเค อันนี้ก็อาจจะลองดูอันนี้ก็ได้นะครับ
A few moments later.
หลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ และเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วก็กด create ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราไปลองเปิดดูกันบ้างดีกว่านะครับ ในมุมของนักเรียนในฝั่งของนักเรียนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในชุดฝึกที่เป็นภาษาอื่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ในที่นี้ก็คือภาษาฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ผมก็ได้จำลองตัวเองเป็นนักเรียนอยู่ในโหมดของ flashcard นะครับ ลองมาดูการออกเสียงนะครับ ถ้าเกิดเราจะเรียนภาษาในเว็บไซต์นี้อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันสามารถที่จะออกเสียงภาษาอื่นๆได้นะครับ ที่นอกเหนือจากภาษาไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยังอ่านไม่ได้นะภาษาไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีน ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันสามารถออกเสียงได้นะ
Bonjour.
เนี่ยครับโอ้เจ๋งมากๆเลยนะครับลองดูนะครับ
Merci.
นี่นะครับลองดูในส่วนของ Learn บ้างนะครับโอเคก็จะเป็นอย่างนี้โอเคนี่ผมจะลองแบบอันนี้ก็กด Start Learn เลยก็ได้นะครับ สวัสดี นี่เย่นะครับโอเคเหมือนเป็นการเรียนรู้ภาษาไปด้วยนะ อันนี้คืออะไรนะ น่าจะอันนี้หรือเปล่าโอ้ถูกต้องนะครับโอเคแมวคือรูปไหนอันนี้ปั๊บ นี่นะครับเราก็ใส่เนียนๆไปนะครับเมื่อกี้อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เปล่าโอเคนะครับ สร้างเองก็ลืมเองนะครับ เย้ปรากฏว่าถูกต้องนะครับอันนี้กด continue เลยนะครับ ถ้ามันให้พิมพ์เองนะครับแล้วมันไม่มีอันบางอันขึ้นมาเนี่ยนะครับหมายถึงว่าแป้นพิมพ์เราเนี่ยมันไม่ support ภาษานั้นๆเนี่ยอาจจะต้องมีการตั้งค่าหรือติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่าตั้งต้น ของแป้นพิมพ์ถ้าเราซื้ออยู่ในประเทศไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีค่า มีภาษามา2อันก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแป้นพิมพ์ภาษาอื่นเนี่ยมันมีอยู่ในระบบก็จริงแต่มันจะไม่แสดงขึ้นมาก็สามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้แต่ว่าตรงส่วนนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากชุด ของคลิปชุดนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของ Quizlet ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในการสมัครใช้งานการสร้างชุดของข้อคำถามการส่งไปให้นักเรียนการเข้าระบบนะครับการสร้างชุดฝึกใน ภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับผมฝากส่งต่อคลิปนี้ให้กับคุณครูที่สอนภาษาอื่นๆในประเทศไทยด้วยโดยเฉพาะคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษนะครับและผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าทุกท่านจะได้ใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์นี้อย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งคุณครู ที่สอนในรายวิชาอื่นๆ แต่ต้องการสอดแทรกคำศัพท์เพิ่มเติมในรายวิชานั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างสังคม ยกตัวอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยก็สามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้สิ่งที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ สุดท้ายก็คือฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ ตามกันต่อคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ดูคลิปนี้จบแล้ว เหล็กกำลังร้อนอยู่มากๆ ตีตอนนี้ดีที่สุดเลยครับ